โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Call of Duty ฟาร์ม skin ปืนขาวทองกันนั่นเอง วู้ฮู้ ซึ่งวันนี้นะครับเราก็จะมาฟาร์ม skin ปืนขาวทองเป็น อี พี ที่สองกันนะครับผม มาแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ในคลิปต่อไปเนาะใครพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยวู้ฮู้ ดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับผมคิดว่าผมน่าจะฟาร์มง่ายนะ ดูทรงแล้วมีแต่บอททั้งนั้นเลย มาผมว่าผมได้เวลาฟาร์มแบบ easy boy ละ ได้เวลาฟาร์มไหมเจอคนแล้วหนึ่งปังปังปัง ยิงแล้วคุณเขียวหวาน คุณขาว คุณอาทิตย์ อุ้ยปับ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 ตายหนึ่งปับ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 อุ้ยอุ้ยค้าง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 โอ้ยผมแหลกโอ้ย อะไรวะเนี่ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย ตัดก่อน โอเคมาทุกคนเมื่อกี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ โหแลกจัดอะ นี่ไง เออตายบอท โห บอทยิงอย่างแรงอะ ผมบอกคำนี้ว่าตอนนี้ผมอันดับสลอง เดี๋ยวผมจะเอาอันดับสหนึ่งมาให้ดู easy easy ละ ถ้าให้เล่นกับพวกบอทนั้นนะ ประเด็นคือมันอยู่ไหนกันเนี่ย อุ้ยอันนี้ไม่บอทเนี่ยคน สไลด์ได้ยังไม่ใช่บอทละ นี่แตกไปหนึ่ง มาดี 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 แตกไปดิ มาดี easy อะครับ ตั้งกระปุกไว้ตรงนี้ด้วย แล้วก็ปาระเบิดไว้ด้วย ฮ่าฮ่าฮ่า easy boy เออ ผมตาย แล้วก็มาวางกันเลยนะครับ โอ้แบตผมน้อยนะครับทุกคน แต่ไม่เป็นไรนะครับดูได้ใช้ได้ โหแสงไม่โดนใครสักคนเลยโอ้ รถระเบิด อือหือเร็ว เกาะครับแตกไปหนึ่งแตกไปสอง โอ้โหโล่ ใครยิงพังก็มาดิ เอาหมดแล้วเหรอ มาดิมาดิมาดิ ไปเจอเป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 อเมื่อกี้ผมเห็นคน ปึ๊บปึ๊บ เอาชิวปึ๊บปึ๊บอันนี้ นี่ไง เมื่อกี้เหมือนเห็นตัววิ่งอยู่ โอ้โหแป๊บเดียวผมก็ฆ่าได้สิบเก้าตัวแล้วเร็วเกิน นี่ไง ต่อยไปเลย แบบเก่งเกินอะครับ เอ็ม วี พี ไม่แปลกล่ะ โอ้บอทนะ บอทคนแล้วก็คนจริงหนึ่งคน ก็แบบคนมันตึงตึงแบบตึงโป๊อะครับตึงเกินตึงเกิน เพราะผมได้ฟาร์มชิวๆอะวันเนี้ย ผมเล่นหลามกับ Toilet Tower Defense part สิบสี่ว้าว สุดยอด โอ้ อ๋อ ผมได้ skin หมัดมาเพิ่มไหนซิว่ามันเพิ่มหรือเปล่า อ้วนอู้หล่าล่าหกสิบสองโอเค แค่หกสิบสองผมก็จะตายห่าอยู่ละ โคตรเหนื่อยเลยผมบอกคำเดียว ฉีดสเปรย์ไล่ยุง ขอให้เจอบอทแบบนี้แล้วเรื่อยๆเลยจะได้ฟาร์มแบบง่ายๆไหนดูสิ โอ้ว้าว น่าจะมีคนจริงอยู่หนึ่งคนนะ ใช่ไหมน่าจะใช่ น่าจะมีคนจริงอยู่นะทุกคน ดูทรงละ ด่านนี้ก็ด่าน easy ซะด้วย ทุกคนโอ้โหคนจริงจริง จริงเลยแหละดู การฆ่านี่ก็โอ๊ยโอ้ sniper เนี่ยไม่ธรรมดาด้วย โดนลาดอีก โอ้ยจะได้ยิงไหมเนี่ย สิบคนเลยนะเว้ย ผมจะได้ไหมเนี่ยสิบคน ยิงอย่างเดียวครับไม่ต้องสน โอ้โหค่าคะแนนอันดับหนึ่งเอ้ยใจเย็น ขอสิบคน ขอสิบคนเท่านั้น สิบคนเท่านั้น ยิงได้ยังไปถึงสิบคนเลย โอ้โหเฮลิคอปเตอร์ เออ โอ้ย ไหนเฮลิคอปเตอร์บ้าง โอ้สิบแปดผมจะได้ฟาร์มไหมเนี่ยวันนี้ โอ้ โอ้ไม่ถึงสิบคนทุกคน โอ้แล้วทำไมผมต้องมาเข้าตอนแมตช์ที่เขาอันนั้นกันอยู่ครับเนี่ย แหม จริงๆคุณ ผมทำไมผมต้องมาเข้าตอนนี้ด้วย ตอนนี้เขาเล่นกันอยู่ แล้วฆ่าคือแบบฆ่าได้ไม่ถึงสิบคนไงโอ้โห สองคิวเองอะเสียดาย ไม่เป็นไรทุกคนเริ่มใหม่ก็ได้ มา ไม่ยอท้อต่อสิ่งที่ทำไปกันเลย จะไปโผล่ตอนนี้เขาเล่นกันอีกอะ โอ้โอ โอเคผมว่าผมไม่ได้ฟาร์มสนุกกว่าแมตช์นี้ โอ้ my god มีคนตึงๆทั้งนั้นเลย my god my god my god เวอร์ละเวอร์ละเวอร์เวอร์เวอร์วังอลังการละ ผมต้องมาอยู่ในแมตช์ที่เขาเล่นกันแล้วนี่นะ ทำลื้อนี่ แตกไปหนึ่งอุ๊ยอุ๊ยโอ้โห แม่ไม่แปลกละโอ้โหลูกซอง ขาวทองซะด้วย สีสวยจัดอะ อวดดีแล้วสไลด์ก็สไลด์ไม่ได้อีก ใครยิงเลยอุ้ย โดนหลัง อันนี้ ไปกันต่อครับ ยาวๆครับยาวๆอันดับสองละ อือหือคนมันเก่งเกินอะ จะเก่งจริงไหมมาดูกัน โอ้ โอ้โห sniper ผมก็คิดว่าผมคงไม่ตายลูกซองหรอกอ้อแล้วกดไม่เกิดด้วย ผมดูทรงเมื่อกี้นะยังไงผมก็ไม่มีทางตายซองเว้ย แต่ sniper นี่ไงประเด็น ทำผมตาย sniper ไอ้บ้า อุ้ยซองเก็บรัว วิ่งวนอย่างเงี้ย ปะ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  นี่หัวแตกไปดิ อุ้ยอันดับหนึ่งอันดับหนึ่ง เออ แม่โดนบอทฆ่า เสียดายจริงๆเว้ย อันดับหนึ่ง เสียดายผมเสียดายอันดับหนึ่งมากเลย ไม่เป็นไรอันดับสองก็ยังดีวะ ดีกว่าอันดับสามแล้วกันเออ อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยอือหือเกือบตายแล้วผม ไปได้เวลาไหนแล้วเครื่องบินไปเลย ความเมืองว่างไกลพ้น โหโดนด้วย เออเออ โอ้โห ไม่แปลกละปืนแรงลูกซองชัดๆเออ บอกว่าชัดๆทำไมมันก็ลูกซองนี่วะ นี่ มาดิมาดิมาดิ นี่ไง นี่ไง สิโจดเออ โอ้โหลูกซองเต็มๆไม่เออละเอ๊ะ อะไรวะเนี่ย ปาไปมั่วๆสุ่มๆไปเดี๋ยวก็โดน แม่สไนเกือบตายละ นี่ไงหัวแตก อะจึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันเนี้ย โอ้ ลูกซองขาวทอง น่ากลัวจริงๆ อะไรครับเนี่ยจะปลาอย่างเดียวใช่ไหมเนี่ย ไอ้นี่ วิ่งวนเป็นเฮลิคอปเตอร์เรียบร้อย หนึ่งตัวเท่านั้นครับ โผล่มาสิหนึ่งตัวเถอะ ไป เก็บตึงๆ โหสองตัวเลยตรงนี้ ก็แบบว่าที่หนึ่งอะครับโอ้โหอันดับสอง ไม่อันดับสามน่าคุ้นๆเว้ย แต่ไม่เป็นไรครับอันดับหนึ่งตลอดกาลครับอือหือ อือหือเรียบร้อยโดนเก็บ เฮ้ย ใครอยากหนึ่งหนึ่งกับผมก็บอกได้นะครับ ตึงเกินน่ะอืม ใครอยากหนึ่งหนึ่งกับผมบอกได้เลยนะครับผมฟู่บอกได้เลยนะคะฟู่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  ฟู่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 เพราะว่าชื่อผมมันเขียนไม่ได้มั้งไม่รู้ เราจะมาดูกันซิว่าเพิ่มเปล่าโอเคเพิ่มผมก็พอใจละ ไปยาวๆครับทุกคนแบบ ยาวๆครับยาวๆไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว โล่มันก็ดีเหมือนกันเนี่ยโอ้ my god งานยากแล้วไงวันนี้ ไม่ผมเจองานยากซะแล้ว my god คงจะอันตรายแล้วดูทรง เออดีนะยังไม่เข้า ดีนะผมไม่ได้เข้าแมปมาตอนนี้เขาเล่นกันแล้ว เงินชิบหายเฮ้ย ยี่สิ เจอบอทแล้วเจอคนหนึ่ง ไปไหนงู ยิง ออกมาสู่โลกกว้าง ที่ไม่เจอใครเลย ผมเจอแต่อากาศแตก ปุ๊บปุ๊บ เอาเฮ้ย เออค้างค้างค้างโอ้ยอะไรอีกวะเนี่ย โอ้ทุกคน ค้างอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้ โหแล้วผมฆ่าที่สองตัวเอง โหแล้วดูอันดับหนึ่ง แปดตัว ผมจะได้ไหมนะ อุ้ย เอ๋เออ ไม่น่าไปจะเอ๋เลย โหพิมพ์เขียวอีก โหแล้วดูอันดับหนึ่งสิบตัวเลยผมฆ่าได้สามตัวเอง โอ้ยปืนผมจะได้ไหมวันนี้ โอ้ยสภาพ ไม่น่าได้ แตกไปดิ มาจะส่งต่อ มันไม่มีคนเลยไงประเด็น หาย นี่ไงคน เอออืมอันดับหนึ่ง ใช่ปะวะ น่าจะใช่ แต่ที่รู้คือ ผมยังยิงไม่ครบสิบตัวเลย ไหนเอ่ยเนี่ย ปึ๊บปึ๊บจะเอ๋ตัวเองเออ โอ้ก็ว่าผมไม่น่าตายเลย โอ้ผมฆ่าได้หกคนเองอันดับหนึ่งใจเย็น อันดับหนึ่ง โอ้แล้วเองจะรีบวิ่งไปไหนก่อน โอ้แล้วก็ตาย แล้วเราเสียคิวฟรีเลย เออ เออโอ้ยสไนเยอะจริง อุ้ย เอางี้เลยโอ้โห แล้วทำไมตอนทำไมมันเป็น แบบน้ำแข็งวะทุกคน งง อย่าอันดับหนึ่งขอลอง ขอมากี่คิวเองเออ อย่าอันดับหนึ่ง อย่า อย่าโอ้เรียบร้อย ขอฟาร์ม skin ปืนหน่อยก็ไม่ได้ เอ้ยเนี่ยนะอันดับสองโอ้โหมากู้คืนซะละ ไม่นะ แน่ดูอันดับหนึ่ง ปืนแรงจัดอะ ไม่แรงไม่แปลกครับพิมพ์เขียว เสียใจ ไม่ครบสิบคนก็ไม่ได้อะไม่ต้องไปดูเลย เสียเวลาเปล่า เอ้ยทำไมอันดับสามหน้าอะไรแปลกๆวะน่ะ อันดับสามหน้าแปลกมาก ไปทุกคนยาวๆครับจังหวะนี้ กดเริ่มเลย ช่างน่าเสียดายจริงๆมันเกิดอะไรขึ้น อือหือ ไม่ได้ฟาร์มดีแน่ครับวันนี้ โอ้ยสองตาแรกนี่ยังดีนะ แต่หลังจากสองตาแรกนี่คือแบบ นรกมีจริง มาหุ้ยด่านนี้ได้อยู่นะ เปิดมาไม่เจอใครเลย เล่นล่า สวัสดีครับสไนฟู ฮึมฮึมฮึมเป็นไงสไนฟูก็มา เน่ไปไหนเอ่ย รอบหลังแป๊บนึงนะ ขออนุญาตรอบหลัง ลาดเหรอ ผมว่าผมควรได้อันดับหนึ่งรอบนี้ปับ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 แตกไป โอ้ตาย โอ้ปืนแรงจัดอะ ไม่แรงได้ไง ปืนกลหนักเลยนะเว้ย สองตัวรวด easy เออเจ็บเจ็บ อู้อันนี้ไม่บอทอันนี้ไม่บอทอันนี้คนยิง ไปเครื่องบินฝากด้วย ผมคงทำงานได้ดีนะ นี่ไง ปับไป โง่ แตก เขาเรียกว่าคนเล่นแบบมีสเต็ป ไอ้จิ๊บปุ๊บปุ๊บ ตายไป ไม่ตายตาย อุ้ยอุ้ยนี่ไงอุ้ยนี่ไง นี่ยินยิน จะหมดแล้ว นี่ไงคนสุดท้ายพอดีเยี่ยม อ้าว โหเหลือหนึ่งคนอะยังไม่สะใจเลย โอ้ อุ๊ยหวัดดี ล้างแค้นหน่อย <laughs> อีอี easy boy คนเลเวลสองร้อยยังสู้ผมไม่ได้คิดดูทุกคนผมแบบตึงเกินนะครับ ปืนมันดีครับปืนมันดีอันนี้โล่ ปังมตาย อันนี้ก็ปืนผมเองปืนกลาส ผมชอบเรียกว่าปืนกลาสนะครับถ้าไม่ถูกก็ต้องขออภัยนะครับผม ผมก็เลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วไม่รู้ว่าเลเวลจะขึ้นเร็วไปไหนนะครับ <sighs> มาปิดคลิปกันดีกว่า ผมจะไปกินอันนั้นละพิซซ่าหิว ไปนะครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ครับใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์กันด้วยนะครับกำลังใจผมในคลิปต่อไปด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับวู้ฮู้